เดี๋ยวก่อนคุยเรื่องอื่น FC ถามกันมา สัมภาษณ์เดี๋ยวนี้ใครๆเจอกันเป็นไงวันที่แผ่นดินไหว <laughs> แล้วเราแต่ก่อนหน้านี้เราคุยกันแล้วนะเจ๊อ๊อด
โอ้ FC บอกโอ้ยโทรมาต่อว่าทำไมไม่บอกไม่ทำไมยังไงไม่นั่นเขาจะช่วยจะอะไร
ปิดไมค์กันเรียบร้อยแล้ว
ปิดไมค์แล้ว
เริ่มคุยกันได้ เพราะว่าเขา
<laughs> แต่ว่าก็เสียงดัง
ฟังเราคุยกันแล้วเขาไม่ค่อยดูกับข้าวแล้ว
<laughs>
ก็เอาแหนมมาส่งแหนมหมูครูตั๊ก เพราะบอกไปแล้วว่าเดี๋ยวจะโฆษณาแหนมหมูครูตั๊ก ด้วยแหละแต่ว่า ทำงวดนี้
เอาแต่
เอามาให้เจ๊อ๊อด รังสรรค์เมนู
แล้วทำทิ้งได้กี่ห่อ
ทำทีละกี่ห่อเหรอทำทีละกี่ห่อ
เยอะไหม
ก็แล้วแต่เราใส่ไง
อ๋อ
เจ๊อ๊อดลองกะดูดิ
ไม่ใช่เวลาทำแบบว่า
ว่า อ๋อหมายถึงว่าเวลาทำนี่ใช่ไหม่
ใช
ก็แล้วแต่ทำตามออเดอร์ที่สั่ง
อ๋อ
แต่ถ้าเราทำเราก็ทีนึงก็ไม่เกิน100ห่อหรอกครั้งหนึ่งอ่ะเพราะว่าไม่มีแรงทำ
อืม ใช่ดิ
เพราะว่าเราไม่มีใครช่วยไงมันเป็น homemade ทำกันเองในครอบครัวทำกัน2คนน่ะพูดง่ายๆไม่ได้จ้างใครไม่ได้
ไม่
ให้ใครมาช่วย
ใช่เหมือนเนาะแต่คนจะติดต่อให้ไปทำงานไปเลี้ยงพงเลี้ยงผักก็ไม่มีนั่นหรอกไม่
<laughs> ใช่
คือมันไม่ไหวอ่ะ กำลังเราไม่ไหวอ่ะนะ
ก็เหมือนเจ๊อ๊อดแหละ จะออกคลิปไม่ออกคลิปก็ขายหมดอยู่แล้วอ่ะ
อืม
ถึงแม้ว่าจะออกคลิปก็ไม่ได้ทำมากไปกว่าเดิม
ไม่เลย คนก็บอกคนมีแต่คนเตือนอย่าทำเยอะอย่าทำเยอะเดี๋ยวว่าเห็นเคยอ้วนแล้วมาผอมกันนะ
ใช่ อันนี้ ยืนคุยกันเนี่ยกำลังเตรียมเมนูเนี่ย ที่เลื่องลือ
ทอดปลาอินทรี
หลนปลาอินทรี
ต้องทอดก่อนนะ
เนี่ยทอดปลาอินทรีที่บอกว่าเอาข้างหางมาใช่ไหม
ใช่เนี่ย
โอ้เลยหั่นชิ้นขนาดนี้เลย
ทั้งตัวเลย
อันนี้ซื้อมาทั้งตัว
ใช่ซื้อเป็นตัวดีกว่า
งวดนี้กี่บาท
ได้เนื้อเยอะ นี่จะสองตัวก็เท่าไหร่อะ <laughs> ตัวละโลครึ่งโลละ600
อันนี้ซื้อมาตัวหนึ่งโลครึ่ง
ใช่จะซื้อมาสองตัว
แล้วเราไม่ต้องหั่นแบบที่เขาขายหั่นหนาๆเลยเนาะ
ใช่มันเสียเวลา
เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไอ้นี่
ต้องไปยีมันอยู่แล้ว
ยีของเราอยู่แล้ว เดี๋ยวก่อนคุยเรื่องอื่น FC ถามกันมา สัมภาษณ์เดี๋ยวนี้ใครๆเจอกันเป็นไงวันที่แผ่นดินไหว <laughs> แล้วเราแต่ก่อนหน้านี้เราคุยกันแล้วนะเจ๊อ๊อด
โอ้ FC บอกโอ้ยโทรมาต่อว่าทำไมไม่บอกไม่ทำไมยังไงไม่นั่นเขาจะช่วยจะอะไรอย่างเงี้ย
เล่าก่อนนี่ตอนนี้เราเพิ่ง บางคนอาจจะยังไม่รู้
ใช่
อ้าวเหตุการณ์วันที่แผ่นดินไหวอะไรเกิดขึ้นกับเจ๊อ๊อดบ้าง
อ๋อพอดีกลับไปนครปฐมไปเอาของ
เรียกว่าโชคดี
โชคดีไม่งั้นก็นอนอยู่เพราะชั้นล่างสุดอะนะคอนโดอะ
เวลานั้นประมาณบ่ายโมงนิดๆซึ่งโดยปกติบ่ายโมงกว่าเจ๊อ๊อด
บ่ายโมงกว่าๆอ๋อก็ไปถึง ต้องนอนแล้ว
sleepy
ใช่ sleeping แล้วอันนั้น
เฝ้าพระอินทร์
ใช่ <laughs> แล้วต้อง
แล้วถ้าแล้วเหตุ
ไปเอาสับปะรดไปเอาผักดองอะไรแบบเนี้ย
ใน เราก็เลยไม่อยู่
ไม่อยู่
ในคอนโด
พอดีเลยไปร้านลูกสาวไอ้คนเล็ก ก็บอกอะไรอ่ะ
อืม
ทำไมเรางงเราไม่ได้นอนหรือไงก็คิดไปเองอะเนาะ
อ่าอ่า
ก็คิดว่าโอ๊ยเป็นอะไรก็หลับตานะ
จ้ะ
หลับตาก็ไม่หายนะเฮ้ยมันก็ยังงงอยู่เอ้ยบอกแล้วพอดีได้ยินเสียงไอ้ลูกสาวคนเล็กบอกแม่แม่แผ่นดินไหว
ใช่ อ่า
พออยู่อาคารนั้นก็ตึกนั้นก็ประมาณ3-4 ชั้นนะออสก็จำไม่ได้แล้วแหละที่ลูกสาวอยู่
ที่บ้านลูกสาวนครปฐม
ร้าน
ร้านทำป้ายเนี่ยป้ายนี่แหละ
เขียนใช่ ไอ้ลูกสาวบอกแม่แม่แผ่นดินไหวทีนี้ตั้งสติได้ก็วิ่งออกมาจากอาคารนะเนาะ
อืม
ก็วิ่งออกมามีหลานคนหนึ่งแล้วก็มีลูกสาวกับลูกเขยก็อุ้ม หลานออกมาแล้วคนก็แตกตื่นทีนี้คนก็ออกมาข้างนอกถนนเพชรเกษมอะ
กลางเมืองนครปฐม
ใช่ตรงไฟเขียวไฟแดงพอดีเลย
อืม
เนี่ยก็มองกันไปก็ชี้กันไปที่เสาไฟฟ้าอาจารย์
ครับ
แบบเสาไอ้ที่แบบเขาส่องถนนนะใหญ่ๆอะนะ
อ่าอ่า
โอนเอ็นโอนเอ็นอย่างเงี้ย
อืม
บอก ตกใจนะ แล้วกลับมาคอนโดเขาก็ไม่ให้เข้าคอนโดคนก็อพยพออกหมดเลยอะ
คอนโดที่กรุงเทพ
ใช่ที่หลังบางแคเนี่ย ก็คนก็อพยพออกมาหมดเลยเขาก็ไม่ให้เข้าแต่ก็บอกว่าให้เข้าไปอ่ะได้ ไปเก็บของสำคัญออกมา
เจ๊อ๊อดอยู่คอนโดชั้นเท่าไหร่
ชั้นหนึ่ง
อยู่ชั้นล่างนี่แหละเออ
อ๋อก็
แต่คอนโดเจ๊อ๊อดอ่ะมันสูงไหม
ไม่ 20 กว่าชั้น
20กว่าชั้นคอนโดที่อยู่
ใช่แล้วมันติดกันเป็นแฝดอ่ะ
เป็นตึกแฝด 20 ชั้น
ใช่ AB อ่ะ ใช่ประมาณ20 กว่าชั้น
คอนโด VIP อยู่แถว แถวถนนไอ้กาลปพฤกษ์
กันประพฤกษ์
อ่า
แล้วก็แบบว่าเขาก็แบบว่าจะไม่ให้คนเข้า
ฮะ
จะไม่ให้เข้าแต่แบบว่าแล้วทีนี้ไอ้พวกรปภก็บอกเข้าไปเอาของสำคัญสำคัญออกมา
ฮะ
อ๋อก็โอ้โหเดินเดินเข้าไปรถจอดข้างหน้าป้อมอะนะ
ฮะ
ก็เดินเข้าไปโอ้โหปูนเปินหล่นเกลื่อนเลยอะ
ในห้องเรา
ไม่ตามทางที
อ๋อตามทางที่เดิน่
เดินอะ
อ่าอ่า
แล้วทีนี้ อ๋อจะ มองข้างกำแพงร้าวเป็นแบบร้าวเป็นยาวๆยาวๆตลอดเลยอะ
อืมตึกเราที่เราอยู่
ใช่ใช่อ๋อก็เลยรีบรีบเก็บของสำคัญนะเนาะก็ออกมาก็ทีนี้จะไปนอนไหนอะไม่มีที่นอน
และโทษครับแล้วดูในห้องเราเป็นไงในห้อง
มันก็ไม่ทันสังเกตอะไรกลัวเนาะ
ในห้อง ตรงที่ที่เรานอน
เนาะ ก็ไม่กล้านอนอ่ะ
ตรง เปล่าในห้องเรามีของมีปูนหล่นลงมาไหม
ก็มีเศษเศษ
ตี 3ครับเพื่อน
เศษเศษใช่ แต่มันไม่ได้ชิ้นใหญ่ในห้องอ่ะ
นั่นหมายถึงว่า ถ้าวันนั้นไม่ได้ไปนครปฐมแล้วนอนอยู่นั่น ปูนหล่นใส่หัว
ก็ไม่รู้อะไรเนาะใช่เนาะ แต่มันเป็นเศษๆมันไม่ได้ใหญ่เหมือนข้างนอกข้างนอกมันเป็นใหญ่ๆเลย
เออ ใช่
แล้ว
ปูนก็ต้องหล่นใส่หัวเราแหละนะ
โอ้ถ้านั่นก็เหมือนกับถ้าหล่นมาจากข้างบนก็ฝังทั้งเป็นอย่างเงี้ยนะที่เขาโดนกันนะ
ใช่
ไม่รู้ยังไง ผลสุดท้ายจะทำยังไงไอ้ลูกก็บอกแม่โทรกลับมาบ้านเถอะก็เพิ่งจะมาจากนครปฐมรถก็ติดวันนั้นน่ะ เขาบอกโอ้เราก็จะต้องมา ขายของจะกลับไปทำไงอ่ะไม่กลับก็ไม่กลับก็ไม่มีที่นอนหรอกนอนในรถ
จ้ะ
แต่มันก็
<laughs> ก็เพราะว่ายังหา
ช่วงไม่กี่ชั่วโมงเพราะโอ้โหคนแบบ
เออ
รีบอพยพ
โอ้ โทรศัพท์มา
ว่า ก็เลยว่า พอ FC รู้เพื่อนๆรู้บอกทำไมไอ้หน่อยรู้ทำไมเจ๊ไม่โทรหาหนูโอ้โหเราจะไปอะไรล่ะแค่นะเราก็เข้าใจว่าเขาห่วงเราอะนะ
อืม
ไปหาหมอไหม ไอ้ลูกสาวโทรมา
เออ อ๋อลูกสาวโทรมา
คนโต
สาวคนโตโทรมาใช่ไหม
เขานอนไม่หลับเขาบอกแน่นๆหน้าอกเป็นโรคหัวใจไง
อ่า
ไหว
นี่ถ้าเราไม่ติดไมค์กัน อาจจะ คุยกันไม่รู้เรื่องนะเนี่ยเพราะว่าติดไมค์เนี่ยเสียงวันนี้เข้ามาเผาหางหมูใกล้เราด้วย
ใช่ เรียกรถไปหาหมอเถอะ ไม่ไหวฮะ ไปยังไงดีอ่ะที่เป็นรถไปรับมันได้ไหม ต้องไปส่งศิริราชเหรอ
อืม
ฮะ
ตอนนี้ เกิดเหตุ
ฮะ
ฉุกเฉินเลยกำลังเล่าเรื่องฉุกเฉินก็เกิดเหตุฉุกเฉิน ลูกสาวเจ๊อ๊อดวิดีโอคอลมาบอกว่า ไม่ค่อยสบาย อยู่ที่ศาลายาไม่ค่อยสบาย
ฮะ
อยู่คนเดียว
ก็นั่นแหละไปเถอะไปโรงพยาบาลถ้ามันนั่นก็ต้องไปโรงพยาบาลเลยไม่ต้องรอให้เป็นเยอะ
เดี๋ยวให้เจ๊อ๊อด เคลียร์กับลูกสาวก่อน
ดับตะเพลงนะ เอาหัวกะทิ3 โลเอามาหล่นไปสิ
อืม
ไม่ต้องขี่นะอย่าขี่มอเตอร์ไซค์
อืม คุยกันอยู่ลูกสาวโทรมา
มันไม่นานหรอกเนอะแบบนี้
ไม่นานไม่นานครับ
ไม่นานแป๊บเดียว
โทรเลยโทรเลย ให้เขามารับไป
ไม่เป็นไรก็บอกนั่นแหละก็แจ้งชื่อแจ้งอะไรแล้วก็ บอกเบอร์โทรศัพท์แม่ไว้
อืม วิดีโอคอลมาฮะ
ใช่
อ๋อเดินเดินเดินไหวเนี่ยเดินกำลังเดินไป
เดินค่อยๆเกาะนะ
กำลังเดินไป
เอาบัตรประชาชนเอาอะไรเงี้ยไปด้วย
อืม
ก็แน่นแน่นหน้าอก
แต่ว่า เขาก็ยังพูด
พูด
อะไรโอเคอย่าเห็นในวิดีโอคอลก็กำลังเดินมาอยู่เนาะ
ใช่ใช่
อืม แสดงว่าวางหูจากเราไปก็โทรหา อืม
ต้องให้แบบว่าให้ เบอร์โทรศัพท์ญาติอะไรไว้ไงนะ
ใช่ใช่
เผื่อแบบว่าอะไรติดต่อยังไงอะไรธุระอะไร
อืม เราพูดเรื่องแผ่นดินไหวก็มีเหตุฉุกเฉินจริงมาเลย
โคตรหัวเลยแต่ละคน นะ
เออ
ใช่
แต่เขาก็เคยเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเคยไปใช่ไหม
ไม่เคยอ่ะเขาเป็นโรคเพิ่งจะเป็นโรคหัวใจไม่นานเนี้ยไปบอลลูนมา
อืม
ไม่หมายถึงว่าการนี้
อาการนี้ไม่เขาก็ไม่เคยนั่นนะ
ครั้งก่อนนะ
ตอนนี้ต้องรอให้เย็นก่อนเดี๋ยวค่อยแกะ ผัดไอ้นี่ก่อนดีกว่าผัดหนังหมู
อันนี้ ทอดปลาเสร็จเดี๋ยวเรา
นะ
ผัดวุ้นเส้นชะอมแหนมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เราจะเรียกว่าวุ้นเส้นชะอมแหนม
ใช่
ก่อนเลย โอ้ชะอมก็มาแล้ว ตอนนี้ก็สรุปว่าเจ๊อ๊อดย้ายคอนโด
ย้ายเลย
ย้ายเลย
โอ้ย
ไม่อยู่ที่เดิมแล้ว
ไม่อยู่ไม่อยู่
ย้ายที่ใหม่เรียบร้อย
อยู่ไม่ได้หรอก เราจะรู้วันไหนมันจะถล่มลงมาเนี่ยแล้วบางคนเขาบอกมันเอียง ตึกบีเอียงทีนี้มันก็ติดกับตึกเอออนอยู่ตึกเอไงเดี๋ยวมันก็
อืม
แบบเหมือนกับมันก็ถ่วงกันได้มัน
ใช่
แบบเหมือนกับมันล้างกันนะ
แต่คนอื่นเขาก็ไม่อยู่ใช่ไหม พวก
ก็ยังมีคนเจ้าของบางห้องเขาก็อยู่ไม่มีทางไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
เขาเป็นเจ้าของเอง
แต่ไอ้คนเช่าส่วนมากย้ายหมดแหละ
แต่ของเราคือเช่าเออเราก็ไม่ต้องห่วงอะไร
เช่า เราไม่ต้องห่วง
เช่าเป็นอย่างนี้เราก็ไปเลยเปลี่ยนเลย
ใช่ใช่
อืม อ่ะเตรียมกระเทียมฮะ นี่ก็จะเริ่มต้นเมนู
นี่ผัดไอ้นี่ผัด
วุ้นเส้นชะอม
ไอ้อะไรอ่ะ ไม่ใช่อันนี้ผัดไอ้
แหนมหมูครูตัก
หนังหมู
เออ
ชะอมมันเผ็ดต้องผัดทีหลัง
ผัดวุ้นเส้นชะอม เดิมเจ๊อ๊อดใส่อะไร ใส่หมูหรือใส่อะไร วุ้นเส้นชะอมอ่ะ
ใส่ไข่
ใส่ไข่เฉยๆวันนี้คืนกำไรให้
ใช่
FC ฮะเอาแหนมหมูครูตั๊กมาใส่
ใส่ไข่
คืนกำไรเพราะว่าไม่ต้องมาเอาตังค์ไม่ คือทำมาเพื่อ มาเผยแพร่เพราะว่า
ยังไม่เคยเมนูนี้ยังไม่เคยทำ
FC เห็น ไม่เคยทำแล้วก็ FC เห็นเราที่เราไปเมืองกาญไง
อืม
FC เห็นครูตั๊กไปผัดที่เมืองกาญ ก็ แล้วอยากทาน ตอนนี้ถ้าอยากทานจะไปทานที่ไหนนอกจากจะมาทานที่เจ๊อ๊อดนี่แหละ
ใช่ใช่เพราะมันไกล
ก็เลยทำเมื่อ วันอาทิตย์ แล้วพอวันพุธนี่พอดี นี่ถ้าผัดไม่หมดก็ต้องเอาใส่ตู้เย็นแล้วนะ
อ่า
ไม่งั้นมันจะเปรี้ยวเกิน เริ่มต้นฮะ น้ำมันลง กระเทียมลง ใส่หมูด้วยเอา
ใส่ไปหน่อย
อันนี้ผัด
ผัดหนังหมูแต่ใส่ไปนิดเดียวแหละคนไม่ค่อยเอาหมู ไม่ใส่มันเลยมันก็ยังไงอ่ะ
เมนูนี้อันนี้ผัดหนังหมูก่อน
ใช่
แล้วเดี๋ยววุ้นเส้นชะอมเดี๋ยว จะอยู่
เดี๋ยวต่อจากนี้
อีกคลิปหนึ่งผมก็นึกว่า เอาคลิปนี้อันนี้ผัดหนังหมูก่อนเนาะ
เพราะมันจืดไงมันจืดอยู่ต้องเอาจืดก่อน
เอาจืดก่อน ดู ผัดหนังหมูก่อน ก็วุ้นเส้นชะอมก็เดี๋ยวตามดูอีกคลิปหนึ่งนะฮะ เพราะว่าทำงวดที่แล้วมีคนสั่งมาไงก็เลยบอกทำเพิ่มเลย ทำเพิ่มให้เต็มสีจักรของเราอะ ที่จริงเขาสั่งมา ไม่ได้เยอะเต็มจำนวนที่เคยทำ
คนบอกว่าเขาเปิดไฟหรือเปล่า มายืนใกล้ๆเตาดิเปิดแล้ว
เปิดหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยสั่งเนี่ย คนบอกว่า
บางเมนูมันก็ต้องแรงบางเมนูก็ต้องเบามันก็แล้วแต่ เทคนิคใครที่เป็นมันนะ
FC ก็บอกว่าเอ้าเป็นไปได้ยังไงทำกับข้าวเปิดไฟเบาจังก็เนี่ยเป็นไปได้ก็เนี่ยเป็นเจ๊อ๊อดก็ทำ เป็นปกติของเจ๊อ๊อดอยู่นี่แหละ ตอนนี้เราคุ้นเคยไงเพราะเราไปอาหารตามสั่งเขาต้องการความรวดเร็วไง
ใช่เร็วไงชาอย่างเดียวสุกไม่สุกก็ไม่รู้
เขาไม่ได้ละเมียดละไมทำเขาไม่ต้องรอให้กระเทียมหอมไม่ต้องรอให้หมูให้อะไรสุก
ใช่ รวมลงไปเลยชาเดียวเอาขึ้น
ไม่ได้รอให้สุกพอดี เนี่ยถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเขาโยนโคมใส่แล้ว โทรศัพท์มาแล้วลูกสาว
อ้าว อย่างนี้ด้วยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ มันก็ต้องมีอะดิ แต่จริงๆไปมหิดลก่อนหรือก็ดีนะ
อืม
ก็เรียกแท็กซี่ไปไม่อีกก็ได้นะเนี่ย
เออต้องรอหน้าบ้านเนี่ย
เรียกแท็กซี่อ่ะ
ไอ้พวกนี้มันเร็ว
อืม
มันก็ต้องมี24 ชั่วโมงหรอกรถไอ้พวกเนี้ย
เขามีเป็นอาชีพของเขาอยู่แล้ว
ใช่จะมาบอกไม่รู้มีรถหรือเปล่าคนรับโทรศัพท์
ก็มีเครือข่ายทั่วประเทศ
โอ้ยเขามีเครือข่ายเขามีวอเขามีวิทยุแจ้ง
เขามีทั่วไป ไม่ยังไงก็เดี๋ยวโอนให้เอ้ย ใส่นี่หนังหมูไปเลย
หนังหมูลง
โอ้ยดึกดึกดื่นดื่น
นี่เขารอรถอยู่ใช่ไหมฮะโทรแล้ว
จ้ะ โทรแล้วแต่รอรถอยู่
แต่รอรถอยู่ น้ำตาล น้ำมันหอย
ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย
ผงชูรส
อืม
ซอสปรุงรส
ใช่
ฝาเขียว เป็นไงครับเป็นไงเขาว่าไงนั่งรออยู่
นั่งรอรถ
อ๋อ แล้วก็
อันนั้นยังไม่ได้ใช้เอาไว้กันเฉยๆ ใส่ผักเลย
ผักลงผักกาดขาว
ล้างแล้วนะ
ล้างเรียบร้อย แต่เลือกผักมาสวยมากเลย
สวยมากเลยเนี่ย ล้างสองน้ำแล้วล่ะ
อ่า
แสดงว่ามีรถ เขาโทรเข้ามาหรือเปล่านะ
ทางรถโทรมา สายหลุดจากเราไปก็ทางรถเขาโทรมาตาม
ใช่ อะไรจ้าเธอ
อืมลูกค้าเริ่มเดินมามองว่ามีอะไรกิน
<laughs> มีอะไรมั่ง อยู่แถวเนี้ยคนในตลาดแม่ค้าก็ซื้อแถวนี้กิน ง่ายเขาปิดด้วยมันจะได้
อบ อบเลย
เนี่ยเมื่อคืนก็ซอยหอมเองดูดิ
ร้องไห้อีกไหม
แต่แช่น้ำก็ยังเบาหน่อยนะ
เออ เอ้าโบราณเขามีวิธีไหมเหรอซอยหอมให้ทำยังไง
ใช่ แช่น้ำอ่ะ
เอาหอมแช่น้ำก่อน
ใช่
เพื่อไม่ให้มันฟุ้งมาก นี่ เตรียมแกะแหนมชิมใช่ไหม
ไม่ใช่ทีม
ยีแหนม เปิดผอบ เปิดผอบขึ้นมา
เห็นไหมมันก็จะสลดผักไม่งั้นมันจะไม่สลด
ใช่ พออบแล้วก็
ขอขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายลง
เนี่ยอาจารย์ยืนใกล้ยังร้อนเลยใช่ไหม เตาอ่ะคนบอกไม่เปิดไฟ
<laughs>
ไม่เปิดไฟจะสุกได้ยังไง
อืม แต่ก็คือให้เห็นไงว่าไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ไฟแรงอะไร
ใช่ใช่ ช้อนทองก่อนขอช้อนทอง
ช้อนทองมาแล้ว
เกลือนิดนึง
เดี๋ยวนี้ปรุงครับ โทรมายัง โทรมาแล้ว
โทรมาแล้ว
ได้รถยัง
รอรถ
เรายังรออยู่
เขาติดต่อมาแล้วนี่รถอะทางรถ ใส่ผักกระจบ
อืมขึ้นช่าย
เมนูผัดไม่ต้องใส่น้ำตาลนะที่ร้านอะ
ผัด
ปิดไฟเลย
สไตล์รักษาสุขภาพด้วยเนาะ
ใช่
ไม่ต้องไฟแรงกระทะจะได้ไม่ไหม้
ใช่ อ๋อมี FC คนหนึ่งเมื่อคืนโทรมาเมื่อวานโทรมาแล้ว
ฮะ
จะเอากระทะมาขายให้เรา
อ่าได้แล้ว
แต่ยังไม่เห็น
ได้ฟังประกาศของเรา
เขา ใช่ใช่ประกาศหาซื้อกระทะเขาบอกเขาเคยทำอะไรเนาะ กระทะเขาทำอะไรลืมไปแล้วแหละ
ใบใหญ่ไหม
เขาบอกใหญ่แต่ไม่รู้ว่าไซส์ขนาดกี่นิ้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็ต้องบอกอ๋อก็เลยบอกต้องดูก่อนว่าใหญ่กว่านี้ไหมถ้าเท่านี้มันก็เนอะมีแล้ว
ใช่ เราอยากได้ใหญ่กว่านี้
อยากได้ใหญ่ๆ
อืม
ทีเดียวจบ
แล้วอันนี้มันเบอร์อะไรอ่ะพี่พลรู้ไหมเนี่ยเบอร์อะไรเนี่ย
อ๋อไปซื้อเองอ๋อไปซื้อทำไมอ้าวดูใบเนี้ยมันใหญ่สุดเอาเลย
แล้วมันไม่ได้มีอะไรตอกเบอร์ไว้เหรอ
ไม่มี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 
เออ
เอาขอเก้าอี้ขอเก้าอี้หน่อย
วัดเส้นรอบ วัดจุดศูนย์กลางอะเนาะ
ขอเก้าอี้เนี่ย
อืม
โอ้ยปิดอีกน้ำท่วมอีก
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เตรียมบัตรประชาชนอะไร บัตรผู้ป่วยอะไรไปด้วยนะ
คุยกับลูกสาว
คนละคนร้อยนะมาขายทุกวันใช่
อ่า
เดี๋ยวจะให้ไปร้านตัวเองบ้าง
<laughs> ก็อยากดังนะ
ทำไมล่ะ เดี๋ยวก็มา พวกนี้มันจะเร็ว
<laughs> เขารับปากหรือยังอ่ะเขา
แต่เมื่อกี้เขาติดต่อกลับมาแล้วไม่ใช่เหรอ
เรื่องรถลูกสาวยังรอรถอยู่ฮะ
เออก็เอาใกล้ๆก่อนก็ได้พุทธเพิร์อะไรก็ได้
อืม
ลืมบอกไปว่าเอาใกล้ที่สุดก่อนก็ได้เดี๋ยวเขาก็ไม่นั่นเขาก็ส่งไปเองอะนะพวกเนี้ยนะ
ใช่ เรียบร้อยฮะหอมฟุ้งเลย ผัดหนังหมู เรียบร้อยก็คงประมาณนี้นะฮะ
อยู่ไกลกันก็ลำบาก
ส่วน เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปจะเป็น ผัดวุ้นเส้นชะอมใส่แหนมหมูคูตักนะครับ แล้วก็ติดตามกันไปรอ ลูกสาวเจ๊อ๊อด
อันนี้
<laughs> โอเค รอติดตามลูกสาวเจ๊อ๊อดจะถึงมือหมอตอนไหน หลายเหตุการณ์ ไป
โอ้ยพริกแกงก็ไม่โทรมันเลยเนี่ย ต้องใช้พริกตำ
ได้ครับ
เดี๋ยวลุกแป๊บแม่โทรหาพริกแกงก่อน แป๊บนะ
อันก็ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ก่อนจบร้านเจ๊อ๊อดนะนี่เบอร์โทรศัพท์
ใช่
นี่เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้
แล้วก็โทรมาช่วงเนี้ยตี 5ถึง 7-8 โมงอะได้นะ ไม่งั้นกลางคืน
จะเบอร์ตีหนึ่ง
หลับแล้ว ใช่
<laughs> ตีหนึ่งบางที ยังไม่ตื่นดี
ยังไม่ตื่นเลยบางที
แล้วก็ร้านเจ๊อ๊อดก็อยู่ในตลาดวัดกลาง
ฮัลโหล ว่าที่ร้านมีไอเนี้ยพริกบดไหมพริกบดกับกระเทียมมามีไหมั
ตลาดพลูนะคร บ นี่เมนูหนังเอาไปชิมหนึ่งถุง ชิมหนึ่งถุง โอเค งั้นก็คลิปนี้คงเท่านี้นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณเจ๊อ๊อดครับสวัสดีครับ
อร่อย
นี่ฮะเพื่อน
ไข่นกกระจอกกระจอกเทศ
ๆนกกระจอกเทศ
ใช่บางคนก็บอกไข่นกกระทาไม่ใช่แล้ว
นี่คือให้เจ๊อ๊อดเลือกให้เอาหลบรถหลบรถ10 ล้อมาอีกแล้ว
หนักนะเนี่ยเนื้อเยอะนะเนี่ยเห็นลูกแค่นี้เป็นโลนะเนี่ย
เปล่าให้เลือกว่ากินได้เลยไหมอันนี้
ได้เลย ได้เลย
เลือกกินได้เลย แล้วนอกจากนั้นก็แตงโมตอร์ปิโด
อร่อยเลย ใช่ลูกยาวๆสวนผึ้ง
สับปะร ดห้วยมุ่นยังไม่มาสักที
ยังถ้ามีรีบโทรเลย
ตั้งแต่คบกันมานี้ยังไม่
<laughs> ยังไม่มา
มีปุ๊บต้องโทรเลยนะไม่โทรโมโหเลยนะเพราะว่า
ใช่
FC เขาตามอยู่เห็นพูดกันอยู่นั่นแหละแต่ไม่เห็นเอามาให้ขายสักที
<laughs> FC ถามหาแล้ว ใช่ใช่ ยังไม่มายังไม่มาจัน
ไปจริงๆแล้วครับขอบคุณเจ๊อ๊อดครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ